แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 25 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคม 2566 งวดแรกรับวันไหนและได้รับสูงสุดเท่าไหร่นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนางสาวทิวาพร ผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ได้อัปเดตโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้จะได้รับวงเงินดังนี้นะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ 1 กรกฎาคม เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนภายใน 26 มิถุนายนนี้นะคะ จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ และจะได้การทบทวนสิทธิ์ย้อนหลัง 3 เดือน ก็คือเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนนะคะ จะได้รับเงินจำนวน 900 บาท วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะมี บขส. รถไฟ ขสมก. รถไฟฟ้า MRT BTS ARL นะคะ และทุกวันที่ 20 ของเดือนก็คือ 20 กรกฎาคมนะคะ โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์นะคะ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. ภายใน 26 พฤษภาคม 2566 นะคะ อัปเดตตารางโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ